สบายดีพี่พี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อ ตอนนี้แม่น้องปาน ตุ๊ติ้ง น้องนิง น้องลี่กำลังจะพากันเข้าไปห้างเนาะ ภาคซัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่แม่น้องปานได้มาเนาะ มาครั้งแรกกับพาลูกมานำมาครั้งนี้มากับ ตุ๊ติ้ง น้องหนิง น้องลี่ ไป ไปเลย เนี่ยพากันย่างมาตั้งแต่ อันนั้นเนาะย่างมาแต่ อันเดียวก็สูสูนนี่
ว่าแถวประตูไซ
เอออยู่แถวประตูใส่แล้วย่างมาแต่ประตูใส่จนว่ามาฮอดผักสัน เมื่อยขนาดเลย อัน <laughs> เป็นห่วงตุ๊ติ้งย่างคำทาง <laughs> แม่งปั่นลำไหลตลอด <laughs> เพิ่นเพิ่นอายุหลายกว่าหมู่ย่างก็ค่อนข้างซาได้หันนะ นำก้นหมู่ <laughs> เคยขึ้นคันไดเลื่อนละวะ ลิฟต์เดเคยขี่ลิฟต์บ่ ตุ๊ติ้งเคยขี่ลิฟต์ละวะ เคยละ ฮะ อ่า เฮ้ย เออ
ภาคศาสตร์คืออะไรนี่นะ
ผักซัน แม่น โอ้ยเห็นเลียวเห็นอาหารโปรดทุเรียน
กินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวก่อน
ไปกินข้าว
พากันไปกินข้าวกินน้ำก่อน
เบียร์มีแอลกอฮอล์ ซัมเมอร์บี้ก็มี ซิมแม่ซิมฟรีนะ
เม่นอีหยัง
อ่า อันนี้เป็นซัมเมอร์บี้ อันนี้เป็นเบียร์คาสเบิร์กจะบ่มีแอลกอฮอล์
อันนี้แม่ก็
ซัมเมอร์บี้
ซัมเมอร์บี้โอ้ยบ่เคยได้กินนี่ ซีมเนาะซีมฟรีปะ
ชิมฟรีได้เลย
ขิวบ่ดมมันก็เนาะบ่เคยได้กิน
ตัวนี้ก็ได้
พากันซีมซัมเมอร์บี้กับเบียร์ว่าจะ
ซัมเมอร์บี้
ซีมมั้ง
ชิมฟรี
เอาสิมึงเนาะเนาะ
ซีมฟรี
เป็นอะไรเนาะ
อ่ะซีม
โดยแม่นแหละ
บ่มีแอลกอฮอล์เพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดกินเพื่อสุขภาพ
กะกะมีรสชาติดีอยู่เลยเนาะ
อืม
กินแล้วปะ
แซ่บเด้อตัวนี้เด้ออันนี้แม่นหยังบ่
ซัมเมอร์บี้
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
เพิ่นเพิ่นให้ขึ้นมานี่เพิ่นให้ชิมฟรีเนาะอันนี้เนาะ
แซ่บ
โดย
อันนี้เนี่ย
อันนี้เป็นเบียร์คาสเบิร์ก
คันขายนี่ขายป่องเท่าไหร่
อ่า เบียร์คาสเบิร์กแม่นอันฟองหนึ่งสองพันซัมเมอร์บี้เป็นฟองหนึ่งสาวพัน
ว่าอ๋อตัวนี้แซ่บ
ถ้าซื้อครบสิบสองฟองแม่นแถมหนึ่งพัน
ว่าอ๋อ
เป็นเบียร์แต่ว่ามีเหล้า
โดยแม่นรสชาติคือเบียร์แต่ว่า
บ่มีแอลกอฮอล์ผสมไป ไปทางไหนต่อ
ต่อไปส่งข้าว
ไปทางไหนก็ไปกินข้าวนี่
ไปกินข้าวนี่ไปกินข้าว
ตอนนี้เราก็พากันมาเปลี่ยนเงินแล้วทุกคนเอาเงินจะไปแลกเอาการ์ดตัวนี้เนาะหรือว่าอิงตามเอาเงินเข้าการ์ดนี่ก็ว่าแม่น อิงตามที่ว่าเราจะเติมใส่หลายหรือน้อยเท่านั้นเนาะไปหาเลาะซื้อเครื่องของอยู่ของกินแถวนี้เนาะ
บ่เป็นเด้อใส่นำกันเลย
ไป ไปหาที่ไปเลาะแถวใด
กินแค่ว่าถ้ามันก็ไม่ค่อยนี่ก็
ติ้งกับน้องนิงเลือกอาหารเอายำนี่ต่ำนี่แหละ เดี๋ยวแม่น้องปานกับน้องลีสิพากันไปเอาเฝอเรือ แต่ว่าซอกเบิ่งอาหารเมนูที่ว่าเป็นตา แซ่บ มาเลาะห้างผักสันโอ้ยเห็นผลไม้บักหลายๆ คิดฮอดลูกปานกับอังเปาเด้มาแบบนี้ <laughs> คิดฮอดเด้เนาะมาปะลูกเด้ ลูกอยู่นำแม่ตู้ท่าอยู่นำตู้บางท่า ลูกปานกับอังเปามันนี่แล่นใส่เลยเห็นหมากไม้เนี่ยนี่ อืมเห็นมะขามอันนี้แกะแล้วบ่ บ่มีแก้นเลยติ เออบ่มีแล้วอังเปามักขนาดเลยมะขามนี่ ใบเข้ากินอีก เท่าใดอืมแสนปลาย เป็นตาแซ่บขนาดหอยนี่ตัวใหญ่ตัวงาม
เบิ่งกุ้งใหญ่
ปู ปูมาใหญ่
ปูมาใหญ่
ปลาปูมา บัดนี้มาเบิ่งโซนอาหารการกินเป็นกุ้งปลาอาหารทะเล โอ้ ปลา กิโลหนึ่งสองแสนเก้าสิบห้าพันตัวนี้นะ อันนี้หอย นี่แสนห้าสิบเก้า จีน ไม่อย่าง
ตีน
ใส่ <coughs> ใช่ไหมบ่ทันได้ยำนะ
มันก็มีหลายรุ่นหลายเกรดบ่ฮู้ว่าแม่นตัวเด้อบ่เคยกินคือกัน
ซีนอีหยังนี่คือหมอเป็นห่างมันวะ ตัวนี้
เออหางน่าจะเป็นหางงัวนี่หางงัวเผานี่
นี่เออ ป้ามาเบิ่งปลาแซลมอนทุกคน ป้าตัวใหญ่แท้ใหญ่ว่า กิโลหนึ่งหกแสนสาวพันกีบโอ้กิโล
ปลาแซลมอน
คือสิแซ่บขนาดเลยเนาะ
ปลาแซลมอน
แลป่า หัวห่างห่างลายมันนี่ขายต่างหากวันนี้
ฮะ
ว่าหัวป่าอีหยังนี่ขายต่างหากบ่
บ่อันเฮาครัวไว้ขายมื้ออื่น หรือว่าลูกค้าจะเอาก็ได้ มันเป็นป่าเดียวกันแหละ
อ๋อ อะไรขายส่งมันขายจังได
โลนึงหกแสนซาวคือกัน
บ่ดูกมาให้ได
โอ้แพ็คหนึ่งสี่สิบพัน
อ๋อดูกมาให้นะ
เลยแม่
อ๋อ มีแต่แบบที่ว่าเราบ่เคยได้กินเลยเนาะ
ป่าดิบ
บ่เคยได้กิน
สี่สิบสองพัน
อย่าว่าบ้านนอกเลย คนจริงก็มาแต่ดอยพุ่นแล้ว
มาเป็นผู้ดอยเด้อ
อย่าว่าแต่อย่าว่าบ้านนอกเลยเราบ่เคยกินแท้เนาะเราก็ว่าเราบ่เคยกินบ่แม่นมาจาก
เอามาแต่ดอย
มาเป็นผู้สาวดอยได้
มาแต่ภูเขาพุ่นล่ะ ก็หลายอย่าง ว้าว เห็นปลา ว้าอยากได้ไปให้ลูกกินเด้เนาะ ยังร้อนๆใหม่ๆเลย เห็นเป็นตาของกินเป็นตาแซ่บก็อยากได้ไปให้ลูกกินเนาะทุกคน เพิ่นว่ามนุษย์แม่นี่ก็ต้องเป็นซี้แหละขึ้นชื่อว่าเพศแม่ มีลูกแล้วก็คิดฮอดลูก อยากเอาไปให้ลูกกิน หกสิบเก้าพัน ตกแต่งร้านใหม่แล้วเนาะเราบ่ได้มาโดนละ อันนี้เป็นหยัง อ่านบ่ได้น่าจะเป็นเหล้าเนาะ เครื่องดื่ม บ่เคยกิน สิ่งที่บ่เคยกินก็มีหลาย จำนวนนี้หั้นบ่เคยกินเลยจำนวนนี้ อันอยู่ในนี้บ่เคยกิน <laughs> ทุกสิ่งเคยกินบ่
บ่บ่เคยกิน
<laughs> จำนวนที่เหลียวเห็นนี่แม่นบ่เคยกินทั้งนั้น <laughs> จักแม่นอีหยังพู้นนะ บ่รู้ว่าแม่นอีหยังเลย <laughs> ได้แต่เบิ่ง ไปได้แล้ว เด้ขายอยู่นั่นเด้อ อ้า เห็นหมากไม้แล้วคิดฮอดลูกเด้ทุกคนเอ้ย ลูกบ่ได้มานำเนาะ คันลูกมานี่ลูกหูยเห็นนี่ลูกดีใจลูกชื่นชมขนาดเลย ป้าสตรอสตรอเบอรี่ ใหญ่ป้ากล่องหนึ่งแสนหกได้นี่
เบิ่งหมดแล้วก็ขึ้น
โซนผัก ป้า มะเกียงใหญ่ทุกคนอ้าเห็นมะเกียงใหญ่แล้วกินแห้งกินฮอดลูก คิดฮอดนางเป่ากับปันดาวเด้เนาะคันลูกมาเห็นนี้ลูกนี้โดดใส่โดดใส่เดี๋ยวนี้
ห้าพันกีบ
โทรมาความนี้สิบแปดพันกีบ
มันก็มีแต่แนวแซ่บแหละแต่ว่ามันซื้ออยู่นอกโอเคกว่ามันเราบ่มีเงินเด้
งบน้อย
เออ
<laughs>
สองพันมักโม
เออ โมน้ำผึ้ง มะเกียงใหญ่นี่นะตายมะเกียงใหญ่แท้ใหญ่ว่า
โมนี่แก
คิดฮอดนางเป่ากับปันดาวเด้คันลูกมาเห็นนี้โดดใส่เลยนี่
เออมักโมได้เนาะ มักโมลาว น้ำผึ้ง
หน่วยหนึ่งเก้าสิบพันกิโลหนึ่งเก้าสิบพันน่ะนี่
เกียงว่ะหรือว่า
มะเกียง
มักเกียง
กิโลหนึ่งเก้าสิบ มะนาวอันนี้กะ <laughs> มันคือมะนาวแท้เนาะเนี่ยเพิ่นก็เอิ้นเขาก็เอิ้นมะนาวมะนาวเหลือง นี่
ไทย
อืม อันนี้เนี่ยมะเกียงอันนี้อุ้ย อันนี้อยู่นอกคันโลหนึ่งสาวห้าพัน
สามสิบ
สามสิบวะ
มันคนละเกตบ่
วะ
นอก
อืม มาแบบนี้แล้วคิดฮอดอั่งเปากับปันดาว คิดฮอดลูกทุกคนเลย คันเอามานำก็ดื้อโพด เป็นเด็กกำลังซน เอามาก็ไล่คุบกันอยู่เนาะ ก็เลยว่าบ่ได้เอามานำ มาเห็นแล้วคิดฮอดลูกบัดนี้ ป้าทุกคนหลังจากที่ว่าเราไปเที่ยวพักสันมาเนาะเราไปเลาะตลาดพักสันมาแล้วเราออกมาเราก็มาเจอที่ว่าเพิ่นเปิดตลาดนัดเนาะอยู่ข้างอยู่ข้างๆพักสันนี่เนาะเนี่ยมาเลาะเบิ่งนำกันว่าเพิ่นขายอิหยังแด่เนาะอยู่ทางนี้ขายเป็นกระบองเพชรเอาไปเป็นไม้ประดับหรือว่าไม้มงคลโซนนี้อยู่โซนนี้มันขายเครื่องประดับ ต้นไม้มงคลเป็นต้นกระบองเพชรน้อยเนาะเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งนำกัน โซนนี้จะเป็นโซนที่ว่าขายเสื้อผ้าเนาะแล้วก็เป็นเครื่องเล่นของเด็กน้อยนี่เป็นการ์ตูนโซนนี้เป็นโซนขายอาหารการกินเพิ่นตั้งตลาดนัดอยู่นี่หั้นมื้อนี้เป็นมื้อที่ห้าแล้ว เป็นมื้อสุดท้ายอาหารการกินโซนนั้นนะเป็นโซนขายเสื้อผ้า แล้วก็ขายของอย่างหลายอย่างเนาะแต่ว่าโซนนี้หั้นแม่นโซนอาหารการกินโดยเฉพาะ ขนมวะนี่อู้เขาบ่ฮู้ว่าแม่นอิหยังซ้ำว้าว ลูกชิ้นใหญ่ทุกคน ลูกบักใหญ่เลย ทุกคนตอนนี้สามสี่คนเฮาก็คือน้องลี่น้องหนิงเนาะนี
เมียนเครื่อ
ตุ๊ติ้งพากันไปเลาะ อันใดก็ลืม
พักสั้น
ผักซัน
เออ ไปเลาะผักสันมาแล้วเนาะ
พักสั้น
แม่นละบ่ผักสันอืม
พักสั้น
ผัก
แม่นแล้วเขาเขียนผักซัน
เออผักสัน
เขียนใส่ผักซัน
เอาห้องพักสั้น
ตอนนี้ก็พากันมาฮอดห้องแล้วแม่น้องปานก็อาบน้ำแล้วแล้วเนาะน้องลี่ตุ๊ติ้งก็อาบน้ำแล้ว แต่ยังแต่น้องหนิงเนาะนี
สิบโม่งค่ะ
สิบโมงแล้วตอนนี้ มาเบิ่งห้องพักนำกันเนาะเตียงนอนนอน เตียงละสองคนเนาะเตียงคู่ก็สมว่านอนคู่แท้ได้ค่ะนอนห้องเตียงคู่เนาะเพราะว่าแม่น้องปานนอนกับน้องลี่แล้วก็น้องหนิงนอนนำแม่นางแล้วก็นอนนำตุ๊ติ้ง
ที่แท้แม่นอัน ที่แท้แม่นอันนั้น ที่แท้แม่นติห้องหนึ่งนอนสองคน
อืม เพิ่นให้นอน เออเตียงหนึงเพิ่นให้นอนคนเดียวเนาะเพอสองเตียงเด้ <laughs> แต่เราอัดสี่คนเลยเนาะทุกคน เบิ่งห้องก็ประมาณนี้แหละห้องนะ
พามาด้วยงบน้อย
อืม งบมาแบบงบน้อยๆนะทุกคนเอามาแบบเพียงพอและพอเพียงนะ
บัดเบื่อแล้วย่างกลับ
<laughs> ก่อนที่อันไปไปภาคสันกลับมาฮอนห้องนะทุกคน อันแม่น้องป่านกับน้องหญิงเป็นลอกกินข้าวก็ไปผิดทาง <laughs> จะว่าย่างจนว่าเมื่อย <laughs> จะค่อยกลับมาเห็นไหม
ไปผิดทางอีกนะ
กูย่างถึงแล้วสภากูข้ามทาง
อืม
ก็บอกว่าไปทางซ้ายเลย
กูก็ว่าอะไรไปมึงบอกไปทางซ้ายกูก็ย่างไปกูอันมันแล้วมันมีป้อมก็เลยเนาะกูว่าสิอันออกไปทางนั้นโบแลเจ้าพากูข้ามทางกูว่ามันบ่แม่นนะ
ไปผิดทางมันย่างกลับคืน
คนเขาโดนแล้วเนาะ
ย่างกลับคืนมาแล้วจะค่อยไปถึกทางวันนี้เนาะจนว่าเมื่อยอันย่างไปหันนะ
ย่างจนว่าฮอน
<laughs> โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็มาจบกันอยู่ที่ บ้านพักหรือว่าห้องพักแล้วเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อมื้ออื่นนี้พวกเฮาสิพากันไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ ไปท่าไปเบิ่งสถานการณ์ของมื้ออื่นเนาะว่าสิเป็นแนวใด
หาว่าเป็นตาย้านสถานการณ์
<laughs> ว่ามันสิวุ่นวายส่ำใดเนาะคนสิหลายสิน้อยส่ำใดหั้นก็ถ้าไปรับเบิ่งรับชมอันนำกันได้เลยเด้อคือซองน้องหนิงน้องลี่เนาะหนิงสาวลาวอะ
อืม
แม่นแหละเนาะซองหนิงสาวลาวแล้วก็ลี่
สาวละ
หรือว่าหรือว่าซองน้องตัวเอง
ลี่ลี่สาวลาวเนาะเออแม่นบ่ลี่
อืมสาวลาวลองชาน
เออแม่นละเนาะอ่าท้าไปครับเบิ่งรับชมได้เด้อน้องซองน้องลี่ลี่สาวลาวล้องชานเนาะกับหนิง
สาวลาว
สาวลาวเนาะเอาไว้ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อนิ่ง
บ๊ายบาย
บายนอนหมดแล้วเนาะขอตัวนอนก่อนเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบาย